เฮ้ยไปฟังมาเมื่อกี้เหรอ ทำไมมาทำการบ้านที่โรงเรียน
มันง่ายสบาย
ต้องโดนทำโทษครับ
หนูร้องเพลงได้นะคะ
อ้าว สามสี่
บ้านของพี่ทำนา ทำนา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 
เดี๋ยวก่อนที่จะต่อเพลงที่สองเรามาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า วันนี้เราได้มาสองกล่องนะก็แกะเพลงละกล่อง <laughs> อ่ะกล่องแรกมาจากไหนไม่ทราบนะครับผมของขวัญอ๋อของขวัญคุณหมูหรือเปล่าของขวัญวันเกิดคุณหมูแน่เลย อันนี้น่าจะเป็นของขวัญคุณหมูนะครับของขวัญวัน
อุ้ย
เสื้อลิเวอร์พูลก็ได้ครับ
เกิด เสื้อลิเวอร์พูลเผากูเผาตรงนี้เผาในห้องเลย กูเผาแล้วกูจุดไฟแล้วก็ดูเหวี่ยงไปทั่วห้องเลยถ้าเป็นเสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ
ตัดตัด ไหนเปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้เปิดได้แล้ว
<laughs>
เฮ้ย แดงแดงไม่เหลือขนม
โหพี่พี่เถื่อนจริงนะพี่
ขนมขนมเหรอ
เฮ้ยแดงๆโผล่มาด้วย
แดงแดงลิเวอร์พูล
เฮ้ยแดงๆต้องแมนยูแล้ว
เฮ้ย แตมแตมแตมอ้ว
โว้ว
อะไรอ่ะเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย โกแก่
ขอบพระคุณครับผมจาก
เรื่องอะไรนะ นะครับ
ผู้ไม่รู้นาม <laughs> จำไม่ได้ว่าใครเออเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ไหมเป็นมะม่วงหิมพานต์
ให้มาปลอบใจไงตอนนั้นแพ้คาบ้าน
น่าจะอร่อยนะ
เออเดี๋ยวได้กินแน่เดี๋ยวได้กินแน่เดี๋ยวเลิกซ้อมค่อยกินเนาะ
มีเยี่ยวแซวไม่ได้ยินครับ
ใครใคร
เมื่อกี้พี่เพลงแซว
คาบ้านเหรอ
ปลอบปลอบใจแพ้เข้าบ้านเขาบอกงี้
เอ้ยก็ตัวเองก็โดนไปกี่ทีแล้วก็
เด้
เออ
แค่นั้นเดียว
ก็นั่นน่ะสิเออ
อ๋อชินละ
เจ็บจน
โอเคขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ส่งของขวัญของรางวัลมาให้เราเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อเพลงต่อไปกันเลยเปิดคลิปหน่อยเปิดคลิปหน่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้
<laughs> นึกว่าจะให้ครูพูด <laughs> อ่ะประถมอินดี้วันนี้เราอยู่กับทีมงานแตรวงเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาต่อเพลงต่อ
เพลง
ต่อ
เพลง
เฮ้ยนอกจากต่อเพลงแล้วอยากต่อยเพลงวะ
ต่อยไหม
เอาไหมเอาไหมพวกเรา
คนสองคนล็อก
มีไหม
สองคนล็อกหลัง
<laughs> เออแซวจังเลยลิเวอร์พูลไอ้แมนยูเนี่ยแมนยูแพ้แล้วไงแพ้แล้วไงแพ้แล้วก็ไม่ตกตารางเหมือนเดิมยังอยู่ที่เดิม
เอออย่างนั้น
เออ
รถอะต้องมีกระจก
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้ไอ้บางพวกหรอกชนะแล้วเลื่อนขึ้นมาเฉยเลย เอาเอาไม่ดีหรอวะ <laughs> เพลงที่สองของวันนี้ก็คือเพลงยอดฮิตประจำประเทศไทยเลยโอ้โหเพลงนี้คนไทยถ้าไม่รู้จักเพลงนี้คุณไม่ต้องเป็นคนไทยคุณออกไปจากประเทศคุณย้ายประเทศไปเลย เพลงอะไรเพลงอะไร
ประเทศไทย
อะไร
เพลงอะไรเขาถามเพลง
อะไรของมันวะ เขาพูดถึงเพลงเขาพูดอะไรประเทศไทยมาไง
เพลงเพลงชาติไทย
โอ้ไปไปพวกเรากลับบ้าน
หนุ่มนาข้าว
หนุ่มนาก้าวสาวนาเครือเฮ้ยหนุ่มนาเครื สาวนาข้าวเอ้ยหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ ถูกแล้ว เพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดมี มีพวกเรานี่แหละทีมงานพวกเรานี่แหละเคยเสนอขึ้นมาช่วงที่ครูหมูนึกไม่ออกช่วงที่ครูหมูตันนะว่าจะเอาเพลงอะไรต่อมีเด็กๆเสนอมาว่าครูครับเอาเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือไหมครับเนี่ยนะเพลงนี้นะครับเด็กๆรู้จักเนาะนะแล้วก็ล่าสุดมี เอฟ ซี ขอมาด้วยนะครับถ้าจำถ้าจำไม่ผิดในคอมเมนต์นะครับนะครูหมูก็เลยเฮ้ย จังหวะมันดีเว้ยที่ที่คุณสอนชัยเมฆวิเชียรเนี่ยกับเฮ้ยสอนชัยอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้บังเอิญนะครับอันนี้บังเอิญไม่ได้ตั้งใจนะ คุณสอนชัยกับคุณศิรินทานะ cover กันไว้เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรร้องคู่กันไว้นะครับ featuring อ่าเพลงนี้เป็นเพลงคู่ครับผมเพลงคู่ นะเพลงคู่ยอดฮิตใครที่อายุแบบสักยี่สิบกว่าสามสิบขึ้นไปเนี่ยร้องได้แน่นอน เนี่ยบ้านของพี่ทำนา ทำนา
ได้ยินครั้งแรกตอนรายการซูเปอร์เทน
อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือของเราวันนี้จะเป็นเยี่ยงไรนะครับผม หนุ่มนาข้าวสาวนานาเยอะไงนาเยอะบ้านรวย บ้านรวยนี่ครับ หนุ่มนาข้าวสาวนาเหลือครับผมบ้านรวย เฮ้ยสองตัวนี้ไปไหนอะ
นั่งทำอะไรไม่รู้หน้าห้อง
บรรทัดนี้อะไร
หน้าหน้าห้องเหรอ
อะไรเฮ้ย
อ๋อขยันอุ้ยขยันจังเลยลูก
เบื่อว่า
หนูขยันจังเลยหนูไปออกออกไปแก้โน้ตข้างนอกเหรอลูก เขาจะต่อเพลงกันแล้วนะเข้ามาเถอะเพื่อนๆให้อภัยแล้ว ก็วันนี้สิริไม่มาก็จะลำบากหน่อยนะครับสองคนนะ ก็คือเอาจริงก็สิริเขาเขาเก่งนะเขาเป็นตัวนำได้นะ แต่วันนี้เขาต้องฟังฟังทอมโบนเป็นหลักทางพี่ตะวันเป็นหลักนะพี่ตะวันก็ จะเป็น number one เลยของทีมเครื่องเป่านะครับ นี่ครับผมหมองแอมแบตหมดอีกแล้วครับเฮ้ยทำไมแบตหมดบ่อยใช่ปะจำได้ว่าคลิปคลิปก่อนนะคลิปไหนไม่รู้น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ เออเพิ่งจะเปลี่ยนไปเอง ได้ไงวะ ลืมปิดหรือเปล่า
เออใช่
เนี่ยเนี่ยนี่คือเสียงแบตหมดนะครับตึ๊ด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 เดี๋ยวถ้าปิดไว้ก็จะไม่มีเสียง เออแสดงว่าได้ต้องได้เวลาที่จะที่จะ ซื้อใหม่ละกูว่า ถ้าถ้าเกิดแบตหมดเร็วอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้นะครับถ้าเราไปออกงานแล้วอันตรายเสี่ยง นะจำเป็นต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเครื่องไปเลย หมดประกันยังวะเนี่ย เฮ้ยแต่มันมีวิธีอะไรนะโอ้โอ้ โอ้เสนอมาเมื่อกี้เนี่ยอะไรทำไงให้ให้แบตใช้ได้นาน
แบตแบตไว้ข้างหลังแบตไว้ข้างหลัง
ๆแบตสำรองอะ
แบตไว้ข้างหลัง
power bank ไม่เอาดิ power bank แพง
ต้องเอาแบตรถยนต์แล้ว
แบตรถยนต์นะ ก้อนละพันไอ้ก้อนละพันกว่าบาท
แล้วไอ้ทำที่สะพายข้างหลังแล้ว
<laughs> เออว่ะแบกแบตรถยนต์ไปด้วยนะเอาแบตแบตแบตเฟอร์รารี่นั่น
ใส่กระเป๋าเป้
ใส่กระเป๋าเป้ไปด้วย อืม แก้มบุ๋มบอกว่าเล่นได้แล้ว ใส่แมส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 เออ ใส่แมสใส่แมสเครื่องเป่าเครื่องเป่าปิดแมสเป่า
เฮ้ยนี่พูดถึงปิดแมสนี่ครูหนูมีวิธีแล้ว
ทำไงทำไง อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
หนูไปเจอในไอจี
เฮ้ยทำไงอ่ะ
นี่นี่
อะไร
มันแบบมันอย่างเงี้ย
ดูดู
นี่ครับผมเทคนิคใหม่
เฮ้ยได้ว่ะ
หญิงหญิงจำมาจากไหนนะหญิง
ไอจี
จำมาจากไอจีเอาแก้ม
โอเคเลยว่ะ
แก้มขอดูหน่อย
ต้องเป็น เฮ้ยปากด้วย เราก็กินน้ำได้เลยนะ
เฮ้ยกินน้ำได้เฮ้ย หายใจได้ไหม
ได้ค่ะปกติ
เฮ้ย ไอได้ไหมไอ
จริงเหรอ
ไอจริง
จริงแล้วก็ต้องลงทุน
เฮ้ยไอไอไอจริงนี่อะไรบ้างไอจริงขอไอจริงหน่อยครับ
เฮ้ย
เค เอ็ม มันดัส
กันเชียร์ขอไอ
ไอจริง ไอจริงเป็นพี่น้องกับไอจี
เฮ้ยมึงมาตลก
เอาอีกแล้ว
เออก็ใส่แบบนั้นแหละเออปลอดภัยปลอดภัย แบตคีย์บอร์ดหมด
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะไม่เชื่อนะ
มันหมดเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่คีย์บอร์ดก็เพิ่งเปลี่ยน
เปลี่ยนไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะของเอซี
อืม
พี่ชอบเชอรี่บอมมาก
ใช่คีย์บอร์ดเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนอาทิตย์ที่แล้ว
นี่
คีย์บอร์ดก็เพิ่งเปลี่ยน
อ่ะฟังฟัง
เออเพลงมันร้องยาก
เนี่ยแบตคีย์บอร์ดหมดเอาทอด
คีย์บอร์ดมันเพิ่งเปลี่ยน
เลยปริตปริต คนไวจัง
สีส้มอ่ะสีส้มเพิ่งเปลี่ยนเลย
เรื่องมากจังเลยเฮ้ย อาทิตย์หน้าไม่ต้องมาแล้วนะ
ขายหมดอายุ
เออไปเลยมึงอ่ะ
เนี่ยเพิ่งเปลี่ยน
โหอย่างเยอะอะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแบตคีย์บอร์ดก่อนนะครับโอ้เพลงนี้ จะไปเที่ยวสมุทรสาครซะหน่อยมีปัญหาแล้ว
จะมาเล่นนาน
โอ้ เออ เพลงแรกเราไปเที่ยวสุพรรณกันมานะครับแต่เพลงนี้เราจะไปสมุทรสาครต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยเดี๋ยวหักแอม เอ้ยแปลกไว้วันนี้ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนถ่านสองอย่างพร้อมกันเลยของแอมอ่ะ เฮ้ยใส่ดิเนี่ยทำไมไม่เสียบแก้ม วันนี้เปลี่ยนถ่านทั้งอันนี้ทั้งนี้เลยทั้งหมดใช้ถ่านไป แปดก้อน ก้อนละสิบเจ็ดบาท นี่นี่คือข้อเสียของการใช้ wireless นะครับถ้าเกิดเราใช้สายแจ็คเราจะไม่ต้องเสียค่าไม่ต้องเสียค่าถ่านคีย์บอร์ดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าไอไอตัวถ่าน wireless ด้วย เพราะว่าถ้าใช้สายแจ็คอ่าคุณหมูจะต่อต่อไฟจากไอแบตเตอรี่มาใส่ในนี้ได้เลย คู่กับเดินคู่กับสายแจ็คนะครับแต่ว่าอันนี้เราต้องต้องการให้มันคล่องตัวเพิ่มความคล่องตัวในการเล่นนะครับไม่ต้องเดินตามกันเอาละครับผมสำหรับเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเพลงนี้เดี๋ยวเรามา pre-test กันก่อนเลยนะครับว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจขนาดไหนก่อนที่จะเรียนก่อนที่จะต่อเพลงนะครับ มา pre-test กันใครไม่เคยฟังเพลงมาบ้างยกมือ
ฟังเมื่อกี้เลย
อ่าทุกคนเคยฟังกันหมดนะครับเฮ้ยไปฟังมาเมื่อกี้เหรอ ทำไมมาทำการบ้านที่โรงเรียน
มันง่ายสบาย
ต้องโดนทำโทษครับ
หนูร้องเพลงได้นะคะ
อ้าว สามสี่
บ้านของผีทำนา ทำนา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 
<laughs> มาพร้อม อ่ะจังหวะ slow ช้าช้าช้าเขาเรียก slow ช้าช้าช้า ตึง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  ตึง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 อ่ะพร้อม หนึ่งสองสามสี่แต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 ่ แต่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  แต่แต่แต่ แต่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  แต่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  กลองที เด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  พอสงสารคนดู เออแก้มไม่ช่วยเลยอ่ะบอกให้ทำการบ้านมา เออ ไม่ต้องมาก็ได้แบบเนี้ยทีหลังอ่ะ แอม อ่ะโอเคสำหรับ pre-test บทนี้ เต็มสิบครูให้ ศูนย์คะแนน ไม่ได้เรื่องเลยผิดตั้งแต่เริ่มขึ้นแล้ว
มันดี มันมันดีกว่าอันที่แล้ว
ดีกว่าที่แล้ว
ใช่เพราะว่า intro บอกได้
ไม่อ่ะถ้าครูไม่แท้แดให้เมื่อกี้นะไม่มีใครขึ้นเลย
หนูไง
ครูหักตรงนั้นแหละ
หนูไง
เดี๋ยวหนูขึ้นเหรออ้าวให้ครึ่งคะแนน
ศูนย์น่ะดีแล้ว
อ่า เต็มสิบให้ ศูนย์จุดห้า ให้เพราะหญิงเป่าปีดเดียวตอนขึ้น อ่า โอเคเดี๋ยวมาฟังกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆฟังก่อนว่าที่แท้จริงแล้วเพลงของเขาเป็นยังไงนะครับผมคงไม่ได้เปิดตอนเปิดเทปให้ฟังนะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะพร้อม one two หนึ่งสองสามไป โอ้ปาปาดาปาปา ก็ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุ่งปับป่าดับป่าดับป่าดับป่า อืมปับป่าดับป่าดับป่าดับป่า เห็นเห็นตัวคาเบ็ดสองชั้นก็คือคือตัดเลยนะดับตับตาดับตาดับตาดับตา น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวปาล์มปับปาดับปาดับปามนะห้องยี่สิบสี่นะ เพื่อซื้อข้าวปาล์มปับปาดับปาดับปาม อ้าวบ้านของพี่ one two หนึ่งสองไปบ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวปับปาดับปาดับปาดับ มั่วอยู่คนเดียวทั้งวง จริงๆไม่น่ามาหรอกวันนี้แก้มบอกดิ ท่อนไหนท่อนไหน ท่อนเอบ้านของพี่ทำนา รู้จักว่าทำนาน่ะ อย่าทำบางนะเดี๋ยวขาด ไอพิมพ์มึงระดมเพื่อนหักมุกกูเหรอ
แต่เรื่องเรามันจริงจริงๆเรา
เดี๋ยวจะหักคืนบ้างเดี๋ยวจะหักคืนบ้าง
ไม่เล่นไม่เล่น
อ่ะพ่อมกั้งมาดีกว่ากั้งมาถ่าย อันนี้พี่กั้งต้องเป็นตากล้องย้อนกลับไปเมื่ออดีตพี่กั้งต้องเป็นตากล้องนะ
พี่กั้งเป็นตากล้องชอบกินกุ้ง
เออ
อะไรอ่ะ
เย็นๆก็ต้องกินก้อย
เยี่ยมเราสองคนหักกันเอง
วัน ท่อนหนึ่งบ้านของพี่ทำนะหนึ่งสองไปบ้านของพี่ ปะปาดับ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 ปา ปะปา ดาดาดาตรงนี้เป่าหยุดตรงนี้เป็นตัวดำปะปาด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 าไปเลย ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาปามปะดาปัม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  เพลงนี้มันง่ายตรงที่เกือบทั้งเพลงจะเหมือนกันหมดเลย เอาไหมบ้านของพี่ one two ไปบ้านของพี่ทำ ปะปาดาปาดาปาดา ประมาณนี้ อ้าวไล่ให้คล่องเมื่อกี้เห็นติดขัดอยู่ไล่ให้คล่อง โอ้โหคนเพิ่งได้ยินลายสองที่เพราะที่สุดก็เพลงนี้แหละ ปกติไม่ได้ยินลายสอง
ลองเป่าหนูไม่ได้เป่านะลองเป่าลองเป่า สามตัวแรกอะตัด เอาเลย อันนี้มันเป็นยังไง อันไหนอันเนี้ยเหรอ อีหวานเป่าอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่องอะไรแป๊บนึง
ได้ครับผมได้ครับขอบคุณมากมากครับ
อ่ะ ตืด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 
ครับ บ้านของพี่ทำนาพร้อม
ตืดตืด
วัน two หนึ่งสองไป ท่อน C ท่อน C สามประโยคเล่นเหมือนกันหมดเลย แต่คนละโน้ตนะ ปะปาดับปาดับปาดับ
เรายากปะ
ไม่ค่อย
ปาดับปาดับปาดับ
ได้ยินไปว่าได้
ที่ทำนาปลูกข้าวปะปาดับปา
หน้าตาดูงง
คือหนูนอนตีสี่
โอ้โห
ตื่นแปดโมงแบบ
อ๋อที่ทำนาปลูกข้าวปะปาดับปาดับปาดับสาวแก้มเดือปาดับปาดับปาดับ
ยากไหมคะ
นะ
ยากไหมคะ ไม่ยาก
ไม่รู้ ตีตีไปมั่ว
ก่อนก่อนซ้อมนี่ฟังเพลงมาก่อนปะ
ฟังครับ ไอเพลงล่าสุดอ่ะไออะไรนะแม่ห้างอ่ะฟังอยู่ที่เหลือที่เหลือไม่ฟัง
หนึ่งสองไป ท่อนซีอ่ะท่อนซี
ท่อนสี่ไงพี่
ทำนาที่ทำนาปลูกข้าว
ได้แค่นี้
หนึ่งสองสามสี่ ฟังฟังฟังจะได้เข้าใจ
เพลงแต่งเพลงแต่ง
เพลงอันนี้ไง
ค่ายใหม่
กำลัง cover อยู่ครับเพลงนี้
ไม่ไม่ค่ายใหม่กำลังปล่อยเพลง
ใช่
อะไรสังคังเรคคอร์ดนะ
อะไรนะ โอ้ห้องดนตรีนี่น่าจะมีแต่แบบ คาราไมอ่ะ โลโตโตโต
ที่ไม่ใช่เพลงเราอ่ะ
ครับผมต่อไปพบกับเพลงใหม่ในบทเพลง หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือกับค่ายสังคังเรคคอร์ด ครับผมสำหรับเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือจากค่ายสังคังเรคคอร์ดก็เอาไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย อย่าลืมติดตามผลงานเพลงใหม่ๆของพวกเราสังคังเรคคอร์ดได้ใน ช่องฟิตช่องแอร์ ช่องคลอดทั่วประเทศครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกันในช่องคลอดแล้วตอนนี้
เกิดใหม่เริ่มแล้วเริ่มเข้าไปเลยเกิดใหม่อีกครั้ง